Mama. Mama. Papa. Papa. Papa.
Baby, baby, you're my superstar. Oh, baby, baby, this is what you are. You're my sunshine, you're my number one. You and me together, we have so much fun. Oh, baby, baby, you're my superstar. Oh, baby, baby, this is what you are. For all the joy and love you bring, it's just for you this song I sing. Oh.
Da da da. Da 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 da. Hi. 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 Hi.
Baby, baby, you're my superstar. Oh, baby, baby, this is what you are. You're my sunshine, you're my number one. You and me together, we have so much fun. Oh, baby, baby, you're my superstar. Oh, baby, baby, this is what you are. For all the joy and love you bring, it's just for you this song I sing. Oh.
Mama. Papa. Papa. Mama. Mama.
Baby, baby, you're my superstar. Oh, baby, baby, this is what you are. All the best things for your life.
Da da da.
You gotta get it right, you gotta get high. Oh, baby, baby, you're my superstar.
Da da da.
Oh, baby, baby, this is what you are. Through the clouds, you'll always find the sun. You're the future.
มื้อวันที่ 1นี่เลขออกตัวใดจ้า
บ่จักนะ
บอกเลขแน่มันสิออกตัวใด บอกมาออกตัวใด
อ่า
มันสิถึงเลขย้อนเจ้านี่ละ
92นะ
92ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ พี่มวลนะคะ เป็นที่คนงานที่นี่พามาเก็บไข่นกกระทาไข่นกกระทาอัน
อ่า
ช่องเมาส์มอยนะคะ นี่ มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ นี่เป็นนกไข่นกกระทาที่อยู่ฟาร์มของเรานะคะ
11 10หน่วย
10หน่วยบ่เอาหลายดอกให้น้องมาร์คคนหูกิน
15
ขอบคุณค่ะ เอาไว้ซ้ำนี้ก็
20
จ้ะเอา20นะคะ20ฟอง ขอบคุณนะคะ พี่มวลฝากช่องเมาส์มอยให้หน่อย
<laughs>
ฝากกดไลค์
อืม
กดติดตามบอน้ำแน่สะดอก
ว่า
<laughs> นี่นกกระทานะจ๊ะนกกระทาก็ขายเป็นตัวก็ขายนะคะ แต่ล่อยหลอลงเยอะแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเอง นี่ก็ไข่นะคะ ที่ฟาร์มเป็ดนะคะ ฟาร์มสตูดิโอยันบัวทอง มีพี่มวลนะคะ ที่ดูแลฟาร์มให้เรา ตื่นแต่เช้าขยันขันแข็งทำงานทุกวันนะคะ เราบอก92เด้อผู้ใดถือเลขกัน มีเลขบัญชีพร้อมนะคะ โอนเงินได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถูกหวยนะคะ92นะหวยฮานอยด้วยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่20นะ วันที่20นะคะ เดือน11ปี66นะคะ9229นะ ติดไว้นิดนึง หวยฮานอยแล้วหวยไทยวันที่1ไป เพราะว่าบ้านเลขที่329นะคะ อยู่ติดกับป่าช้าเลยเป็น ที่แอดมาพักเมื่อวานมาก่อนเนาะ329เมื่อวานก็ออกเมื่อวานออก92นะหวยฮานอย เมื่อวาน92มาใช่ไหมมันชอบออกตัวเดิมนะคะ ติดไว้นิดนึงเผื่อมันมาอีกรอบนึงนะหวยฮานอยนะ ปิดประตูจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายลาก่อน มาถาเจ้าอยู่นั่นละ <laughs>